สวัสดีครับ วันนี้จะพาชมที่ดินขนาด 103 ตารางวา พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ติดถนนสามัคคี เหมาะทำคลินิก ร้านขายยา ร้านสะดวกซื้อ ย่านพลุกพล่าน ที่ตั้ง ถนนสามัคคี ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 1 ชั้น ที่ดินขนาด 103 ตารางวา หน้ากว้าง 21.5 เมตร ลึก 16 เมตร ปัจจุบันปล่อยเช่าให้กับร้านหมูกระทะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส่งพัสดุ Flash และร้านอะไหล่ยนต์ เป็นทำเลทองพลุกพล่านทั้งคนและรถยนต์ ถนนสามัคคีเป็นถนนทางเชื่อมเส้นหลักสามารถเชื่อมออกได้ทั้ง ถนนประชาชื่น ถนนงามวงศ์วาน ถนนติวานนท์ และถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งแต่ละเส้นถือเป็นหัวใจหลักทางเศรษฐกิจของประเทศ รายล้อมด้วยย่านแหล่งจ้างงาน ย่านอยู่อาศัย ห้างสรรพสินค้า ในถนนสามัคคีมีอัตราการอยู่อาศัยที่หนาแน่น มีกลุ่มเป้าหมายทุกตลาด รวมถึงตลาดระดับบนด้วยเช่นกัน ใกล้ๆกันมีหมู่บ้านโครงการระดับหรูนิชดาธานี และโรงเรียนนานาชาติมีระดับอย่าง ISB เหมาะมากหากจะทำคลินิกด้วยศักยภาพทำเล การทำผลตอบแทนให้ได้เดือนละ 1 ล้านบาทสามารถทำได้ไม่ยากในทำเลนี้ พิจารณาจากราคาอาจจะดูสูง แต่จุดนี้ทำเลนี้แทบหาไม่ได้ เพราะเป็นทำเลที่ลงทุนแล้วสามารถการันตีผลตอบแทนได้จากความคึกคักของกลุ่มเป้าหมายได้ทันที เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำเลที่เหมาะแก่การทำคลินิก ค้าขาย ร้านขายยา จับได้ทุกกลุ่มเป้าหมาย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและราคาได้ที่คุณโม 094-782-2354 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor